มีประเด็นน่าสนใจอยากจะนำเสนอก็คือโรงเรียนวรรณวิทย์โรงเรียนเอกชนเล็กๆในพื้นที่3ไร่เศษๆในซอยสุขุมวิท 8 นี่อยู่กลางเมือง ที่ดินตรงนี้เนี่ยต้องเรียกว่าหลายพันล้านนะ3ไร่เนี่ย แต่เป็นโรงเรียนเล็กเรือนไม้ท่ามกลางตึกสูงคอนโด เมื่อหลายปีก่อนผมก็เคยนำเสนอไปว่า ผู้ดูแลเจ้าของโรงเรียนแห่งนี้ยืนยันว่าจะสอน
ในโอกาสวันครูนะคะก็มีตัวแทนนักเรียนออก
จนกระทั่ง เด็ก คนสุดท้าย แต่บังเอิญว่าในเวลาต่อมา ครูใหญ่ ท่านป่วยท่านอายุเยอะนะครับปัจจุบันอายุ102 ปี ท่านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล และคงไม่สามารถที่จะมาดูแลเด็กๆอย่างปณิธานของท่าน และปัจจุบัน โรงเรียนแห่งนี้เหลือนักเรียนเพียง146 คน จากเดิมเนี่ยเป็นพันคน เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กยากจนในละแวกใกล้เคียงก็แถวคลองเตยประมาณนี้ แต่มีโอกาสจะมาเรียนในราคาถูก แล้วบางทีก็ค้างค่าเรียน ครูก็ไม่ได้ทวงเพราะเห็นว่ายากลำบาก เงินอุดหนุนรายหัวก็ไม่ได้เพียงพอแต่ประการใดจำนวนเด็กลดลงไปขนาดนี้ สุดท้าย จำเป็นจะต้องปิดตัวลงนะครับ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ โรงเรียนวรรณวิทย์สุขุมวิทซอย 8 โดยจะมีการจัดงานโดยศิษย์เก่าโรงเรียนวรรณวิทย์ เป็นลักษณะสิ้นเสียงระฆังวรรณวิทย์ โรงเรียนแห่งนี้ยังมีสัญลักษณ์ก็คือเสียงระฆัง ไม่ได้เป็นเสียงออด เมื่อวานนี้นักข่าวได้สอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนปัจจุบันคุณครูวราพรพงษ์รูป ท่านก็รับว่ามันไปต่อไม่ไหวเพราะขาดทุนมาต่อเนื่องอย่างไร เดิมทีวางแผนจะปิดตัวปี 63 แต่นักเรียนยังค้างชั้น ก็เดินหน้า สุดท้าย มันสุดทางแล้วจริงๆ 28 กุมภาพันธ์ก็คือปิดเทอมของปีการศึกษานี้
เนี่ยจำนวนเด็กนักเรียนของเราลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว เราวางแผนว่าไม่รับเด็กแล้วปีการศึกษา 65 ไม่มีละ เทอมนี้เป็นเทอมสุดท้าย เพราะว่าเด็กที่เหลืออยู่เหลือนักเรียนแค่เพียง146 คน 146 คนเราได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเดือนละ 130,000 แต่เราต้องจ่ายเงินเดือนครูเดือนละ 290,000 ไปต่อไม่ได้นะคะ ต้องหาเงินมาโปะเดือนละ 160,000 อ่ะในขณะที่ค่าเทอมเราเก็บไม่ได้เลยค่ะเราก็เลยเรียกประชุมศิษย์เก่าเราบอกว่าปิดแน่นอนเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็จะใช้ชื่อคำว่าชื่อเสียงระฆังนั่นแหละค่ะจะจัดงานโรงเรียนเขาจะจัดเพื่อระดมให้โรงเรียนเอาไปใช้หนี้ใจหายสิคะเพราะว่าคุณครูใหญ่เคยพูดว่าครูจะทำโรงเรียนแม้กระทั่งไม่มีเด็กเลยสักคนเดียวแต่เราฝืนไม่ได้เรื่องเล่าเช้านี้เป็นจุดที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยฟื้นขึ้นมามีชีวิตหนึ่งรอบแล้วก็ยาวเลย
ครับ ได้ครับ
ยาวมาได้ 6-7 ปีเลยนะคะขอบพระคุณคุณสรยุทธด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณคุณครูครับ ที่ทำให้มีโรงเรียนอย่างนี้มาจนกระทั่งวันนี้ และอาจจะต้องปิดตัวลงด้วยสภาพบังคับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ผู้บุกเบิกโรงเรียนแห่งนี้ ท่านก็คือหม่อมผิวสุขสวัสดิ์ ณ อยุธยา ซึ่งท่านเป็นผู้ประพันธ์นวนิยายมากมายเจ้าของนามปากกาวรรณสิริ หม่อมผิวท่านเขียนเรื่องวนิดาเรื่องนางทาสอย่างนี้เป็นต้น ท่านซื้อที่นาบริเวณนี้ในยุคนั้นสมัยนั้นก่อนแปลเป็นโรงเรียน ปณิธานก็คืออยากให้เด็กมีโรงเรียนมีที่เรียนเพราะเป็นเด็กยากจนในชุมชน ระแวกนี้ คงจะหาโอกาสลำบาก สุดท้าย ก็เปิดต่อเนื่องเรื่อยมาจนกระทั่งหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ท่านอายุ101 ปี ท่านเป็นธิดาคนเล็กของหม่อมผิวซึ่งเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันท่านป่วยรักษาตัวในวัย102 ปี ที่ดินตรงนี้ความจริงได้มีการยกให้กับทายาทไปแล้วนะครับ แต่ทายาทก็สืบสานปณิธานก็คือก็เป็นโรงเรียนต่อไป
ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าจะขายโอ้มูลค่ามหาศาล มาถึงจุดสุดท้าย ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งที่ประคับประคองมาได้ ก็เพราะศิษย์เก่า กับอีกส่วนหนึ่ง ค่าลิขสิทธิ์จากบทประพันธ์วนิดา
อืม
ที่หม่อมผิวท่านประพันธ์ขึ้น
ค่ะ
ก็ได้มาหล่อเลี้ยงโรงเรียนแห่งนี้มาตลอด แต่ถึงจุดที่มันไปไม่ไหวรวมถึงสถานการณ์โควิดด้วย